Audio Jungle.
สวัสดีครับพี่ชื่อซานะ วันนี้พี่จะมาเชิญชวนทุกคนเข้าชมรม FIBA กันนะครับ ชมรมของเราเนี่ยเป็นชมรมที่ให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านการเงินและการลงทุนสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับ เราไปดูกันเลยว่าชมรมของเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างไปกันเลย
กิจกรรมแรกนะคะ คือกิจกรรมเปิดชมรม FIBA ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ทำให้น้องๆรู้จักคนในชมรม และยังให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเงินและการลงทุนค่ะ
ส่วนกิจกรรมที่2นะครับก็จะมีชื่อว่ากิจกรรม Click to Win เป็นกิจกรรมที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเทรดหุ้นผ่านนักลงทุนตัวจริง และหลังจากนั้นเราก็จะมีการแข่งขันการเทรดหุ้นในรูปแบบจำลองผ่านแอป Click to Win นะครับ ส่วนใครที่ได้ผลตอบแทนสูงสุด เราก็จะมี รางวัลเป็นของตอบแทนให้ครับ
กิจกรรมที่ 3 เป็นกิจกรรมติวเสริมนอกชั่วโมง เป็นกิจกรรมที่ทาง FIBA จัดขึ้นในเทอมที่ 2 ซึ่งจะมีรุ่นพี่มาติวให้น้องๆ โดยการทั้งแชร์ trick ติวเนื้อหา แล้วก็ฝึกทำโจทย์นะคะ
สำหรับกิจกรรมสุดท้ายนะคะ เป็นกิจกรรมแนะแนวสายอาชีพ โดยจะมีรุ่นพี่ที่จบจากคณะบริหารธุรกิจ Major Finance กลับมาแชร์ประสบการณ์ และแนะนำแนวทางสายอาชีพทางด้านการเงินที่เกี่ยวข้องค่ะ
นอกชั่วโมง
แอป ว่ากิจกรรม Click to Win เป็นกิจกรรม